สวัสดีครับ เอ เอส Pay นำทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาชมเกม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ คู่ระหว่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับผมพบกับอุดรธานี เอฟ ซี ครับ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับผมวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางด้านของอุดรธานี เอฟ ซี ครับผมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
ทีแรกครับเริ่มเป็นที่เรียบร้อยครับที่กลีบบัวสเตเดียมนะครับเป็นการกลับมาเตะที่นี่อีกครั้งของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ไปเล่นที่ราชบุรีอยู่แป๊บนึงเปิดมานาทีแรกก็มาถึงกรอบเขตโทษเลยนะครับทางฝั่งทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดยูไนเต็ดขึ้นมากลับขวาว่างหนึ่งคนโจทานเฮส หลอกล่อแต่งเข้าซ้ายเปิดตักเข้ามาเข้ามือจิรายุทธครับ และเปิดมาไม่แม่นเข้าหัวจากกิจเข็มหน้าครับหม่งไป เข้าทางฝั่งอุดรเริ่มตั้งกันใหม่โอ้โหแหวกมาได้สวยตรงนี้ริมชางยุนหลอกล่อกันอยู่ผ่านเทนโตะมาแล้วเปิดตักเข้าไปเสาไกลลึกถึงกิติพงษ์มงได้สกาปารัสได้ยิง ผ่านหน้าปากประตูหูยังเคลียร์มาได้มาล่อนอาก็เลยเกือบไปเหมือนกัน
ส่วนนี้จังหวะบุกของทางด้านอุดร เอฟ ซี ครับ กิติพงษ์เนี่ยมงชงกลับมาแล้วให้สปาคาราสครับผม แล้วก็พยายามพลิกตัวกลับมายิงแต่ว่า
ผู้เล่นคู่บุญของทางโค้ชสมชายเขาแล้วครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้เสาไกลมีพื้นที่โหมาแล้วไม่ถึง
เป็นมากไปหน่อยครับ
ตัดกลับมาหลองยิงมาแล้วเป็น หนึ่งศูนย์ ของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเลยครับแล้วมาจากเลโดอัสซัมเซา
จังหวะกับบุกสวนขึ้นมาของด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับผม แล้วก็เรโนอัสซัมเซาครับ ลูกนี้ยิงได้อย่างเฉียบคม ดูจังหวะนี้ครับผม บอลเนี่ยมาวางยาวขึ้นมาครับ แล้วก็อัสซัมเซาเนี่ย พยายามจับ แล้วก็หาช่องอยู่ครับ สุดท้ายเนี่ยเลือกแต่งแล้วก็ยิงด้วยขวาทันทีครับยุทธสุขแก่นเนี่ยพุ่งไปไม่ทันครับ พยายามบังผู้เล่นแนวรับของอุดรเนี่ยพยายามบังมุมแล้วครับ แต่ว่าบังไม่มิดครับเรโนอัสซัมเซาเนี่ยแตะแค่ สองสาม จังหวะเท่านั้นครับ แล้วก็หาช่องยิงเข้าไปได้ครับ ต้องบอกว่าเฉียบคมจริงๆสำหรับเรโนอัสซัมเซาครับ
อุดรเคาะสั้นอ้าวแต่ไม่ให้เสียงการบอลที่จนาธานเฮสเท้าซ้ายแล้ว แต่งเข้าเขตโทษดีดหลบมาสองคนอาซัมเซายิงโอ้โหติดเซฟของทางจิรายุทธครับ
ยุทธสุขแก่นนะ ลูกนี้จ่ายมาได้เดียวแล้วครับทางด้านของเรโนอัสซัมเซาแต่ว่า จิรายุทธเนี่ยก็ออกมาได้เร็วครับ แล้วก็ใช้ขาเนี่ยเซฟออกมาได้ก่อนครับ
ก็มาอยู่ที่เมืองกาญจน์เอาขออภัยเหมือนกันครับในฝั่งเมืองกาญจน์นะตัดมาตรงนี้เท้าซ้ายอุ้ยโอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับยังที่รัชชานนท์ครับแต่งเข้าซ้ายเปิดมาลึกถึงปรินเอาไม่จับบอลจังหวะแรกจะเป็นบอลของฝั่งเมืองกาญจน์เคลียร์ไปก่อนรัฐศักดิ์โอ้โห แล้วงัดได้สวยครับอาร์ตซัมซาวดีดมามีประคองหนึ่งคนลองยิงทีครับโอ้โหคราวนี้ไม่ผ่าน <laughs> สุชาวติดเฮสโอ้โหดูม้วนหลอกประสบการณ์ล้วนๆครับ ตัดข้ามมาโยนยาวเลโดอาซัมซาวบอลกระดอนตรงนี้อาซัมซาวยิงง่ายๆและสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและคนนี้อีกแล้วเลโดอาซัมซาว
โอ้โห ก็ ก่อนนะครับลูกนี้ เราดูภาพช้ากันอีกทีครับวางบอลยาวมาแล้วเหมือนล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ ให้บอลเนี่ยข้ามตัวผู้รักษาประตูมาครับจะกลับมาเนี่ยก็ไม่ทันแล้วแล้วก็ยิงไปแบบง่ายๆเลยครับทางด้านของเรโนอัสซัมเซาลูกนี้ ก็ต้องบอกออกมาผิดพลาดครับออกมาแล้วเลยบอลไม่ได้บอลเองครับทางด้านของจิรายุสุขแก่นครับแล้วก็ ตกไปถึงเท้าของเรโนอัสซัมเซาตอนนี้เนี่ยมีแค่หน้าประตูเท่านั้น ก็เลือกยิงแปรง่ายๆครับเข้าตรงกลางประตูเลยครับ
ออกบอลสั้นมาชัดชัยแทงออมหลังมาได้ส่วนตรงนี้อาโนซูตัดมาซากาปารัสไม่ถึงบอลไม่ผ่านจากกิเข็มหน้าครับยังบังไว้ได้ดีครึ่งแรกสองนาที ไปดูกันต่อจอร์แดนเฮสมีเพื่อนทำทางมาสองคนจ่ายมาเคนโตนากาซากิครับ เคนโตออกขวาสุดเป็นสุชาวดุ้มตั้งป้อมเปิดโค้งได้มงเต็มศีรษะและสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแล้วเป็นพงษ์พัฒน์หลิวรุ่งเรืองกิจมงอย่างสวยงามเลยครับความสูงไม่ใช่ปัญหาครับสุดท้ายมงเสียบเสาอย่างยอดเยี่ยมเลยประตูแรกเป็นประตูเดบิวต์ในปีนี้ของพงษ์พัฒน์ด้วยครับ
ต้องชมดูจังหวะนี้ก่อนครับทางด้านของสุชาวเนี่ยฉีกออกมาเล่นทางด้านขวาครับแล้วก็จับหนึ่งจังหวะก่อนเปิดเข้ามาแล้ว พงษ์พัฒน์เนี่ยพุ่งเข้ามาหม่งครับผม ผ่านมือทางด้านของ ผู้รักษาประตูครับจิรายุทธสุขแก่นเข้าไปครับลูกนี้ก็มงดีครับผมมงกดลงพื้นครับเป็นลูกที่รับยากสำหรับผู้รักษาประตูอยู่แล้วโอ้โห
กลับมาเริ่มต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับอีก สี่สิบห้า นาทีของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและอุดรธานี เอฟ ซี นะครับ ดูริมช้างยุนเปิดเข้าจุดนัดพบโอ้ล้นหลังไปแล้วมีฟาวล์เกิดขึ้นด้วยครับทางสกาปารัสที่โหวสุชาวเปลี่ยนได้สวยมากครับเท้าซ้ายแม่นไม่แพ้กันเลยแต่งเข้าเขตโทษตรงนี้กันตะพลคืนมาแล้วโยนมา โจนาธานเฮสไม่ทันครับโอ้โหบอลเนี่ยมันโดนแผงย้อนกลับมา กันตะพล อาร์สัมเสาหลองยิงหน่อยโอ้โหเกือบไปเหมือนกันบอลถากเสานิดเดียว
แล้ว ดูนี้ครับกันตพลจ่ายมาแล้วก็ลองยิงทันทีครับ โจนาธานเฮสจ่ายลูกนี้เติมขึ้นมาแล้ว วางเปิดเข้ามา ไม่ถึงกันตพลครับมาเท่าทางด้านของติ๊งเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับผม เลฮันโดอัสซัมเซาครับกดแฮตทริกของตัวเองได้สำเร็จครับผมตามเคลียร์กันออกมาแล้วครับจากจังหวะเปิดครั้งแรก ตรงนี้ครับเปิดเข้ามา กันตพลเนี่ยไม่ถึงบอลแล้วบอลตกมาหน้ากรอบเขตโทษครับจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงทันทีครับบอลเข้าข้อสวยงามมากครับลูกนี้อัสซัมเซา จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ลองหวดทันที โอ้โห
หวดเอามันเลยครับตรงนี้พักหนึ่งแล้วหวดสองตรงนี้พื้นที่บริเวณหัวกะโหลกสิบแปดหลาพอดีครับบอลสายผ่านมือจิรายุทธสุขแก่นเลยครับกันตพล เคนโตะนากาซากิ ก็ไม่รีบครับผมมาที่ทางอาซัมเซาตักเข้าไปโจนาธานเฮสได้จับบอลหนึ่งจังหวะจ่ายให้เคนโตะนากาซากิบังหนึ่งทีและดีดบอลเสียบใต้คานและเป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้จากเคนโตะนากาซากิครับ
โอ้ลูกนี้แนวรับของอุดรธานีเนี่ยพยายามช่วยกันแล้วครับผมแต่ว่า ไม่ทันครับผม ลูกนี้ครับอาซัมเซาเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วโจนาธานเฮสแตะหนึ่งจังหวะครับเคนโตะมายิงเนี่ยติดหน้าของทางด้านจีรายุทธครับแล้วก็ตามไปซ้ำได้ครับ ก็ต้องชมทางด้านของโจนาธานเฮสครับลูกนี้ไม่ยิงเองนะจังหวะแรกแล้วก็เลือกเปิดให้กับทางด้านของ นากาซากิครับ แล้วก็บังได้ดีครับก่อนจะเลือกยิงเสียบใต้คานเข้าไป
ต้องชมทางคนนี้ครับที่จ่ายมาให้แล้วได้จบเลยนะครับเคนโตะก็เป็นสามประสานครับแนวรุกของทีมเมืองกาญจน์ทำได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือมากสุดคือชนะราชประชา สี่หนึ่ง แต่ตอนนี้คือนำมา ห้าศูนย์ แล้ว ตัดมาอาซัมซาวยิงเล่นยิงมั่นใจตัดด้วยซ้ายเปิดมาเขตโทษเฮสมงติดเซฟจิรายุทธครับยังเป็นบอลของเฮส เฮสเนี่ยยังหาเพื่อนจ่ายอยู่มองหาเพื่อนตรงนี้โดนดึงอยู่สองคน ดิมชางยุนกับทาง จินวัฒน์นะครับที่ตามหลอกล่อแต่ไม่ผ่านเหมือนกันดูเฮสโอ้โหหลอกหน้าหลอกหลังในกรอบมีสี่คนเคนโตะเข้าซ้ายเคนโตะลองยิง โอ้โหสามเหลี่ยมเลยโอ้โหประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้เคนโตะนากาซากินี่เป็นกองหน้ายิงไม่ได้แต่เป็นกองกลางไปแล้วสองลูกครับ หกศูนย์
โอ้โห จิรายุทธเองนี่ก็บอกว่าเซ็งเลยครับผมโดนลูกที่หกเข้าไปแล้วครับในเกมนี้ต้องบอกว่าเมืองกาญจน์นี่บุกไม่เลิกเลยครับแม้ว่าจะนำห่างถึงห้าประตูแล้วก็มาได้ประตูที่หกจนได้ครับ
นี่แจ้งเกิดกับแฟนๆเมืองกาญจน์เป็นที่เรียบร้อยฮะ
ครับจังหวะนี้เลยครับโจนาธานเฮสเนี่ย พลิกบอลมาได้ครับแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางแตะสองจังหวะหนีผู้เล่นครับแล้วก็ยิงเข้าไป เสียบเสาไปอย่างสวยงามครับทางด้านของเคนโตะนากาซากิ ลูกนี้เอาจริงๆมีลุ้นลูกยิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้เลยนะเพราะว่าลูกล็อกผู้เล่นสองคนของอุดรธานีเนี่ยเสียหลักไปแล้วก็ เลือกยิงแบบเสียบเสาไปเลยครับ
ไปไปมาอาจจะมีแฮตทริกสองคนก็เป็นมาอีกแล้วครับตรงนี้มาที่ โจนาธานเฮสตักมาได้แม่นเคนโตะนากาซากิจะหวดจังหวะแรกเลยโอ้โหเล่นท่ายากไปหน่อย
กะจะ
ล้มเองครับเป็นบอลของเมืองกาญจน์อีกครั้งหนึ่ง รัฐศักดิ์แต่งเข้าซ้ายตั้งป้อมเปิดไปจะให้คันตพลมาถึงเฮสยิงด้วยซ้ายเข้ามือจิรายุ โดนลุมสี่คนป้ายมาเดวิดฮาร์สเปิดเข้าเขตโทษเซบารัสเตะไม่โดน ตามมาสกัดทิ้งไปได้ครับจากกิจเคนโตะวิ่งไปตามพื้นที่ว่าง ดูริมเส้นมีเดวิดฮาร์สมาประคอง อาร์ซัมซา ตรงกลางมีอนุสรณ์ครับไม่ให้มาให้ตรงนี้แทนแล้วลองยิงไกลพงพัดลองยิงชนคานโอ้โหเกือบไปเหมือนกันเกือบเกือบสามสิบหลาได้
พงพัฒน์เนี่ยลองส่องไกลลูกนี้บอลพุ่งไปชนคานครับผม น่าเสียดายครับเกือบจะเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้
ทุ่มมาได้ส่วนที่เดียว หลอกมาจังหวะแรกพานุพงศ์ดีดทะลุช่องมาตรงนี้กันตะพลคีรีแรงดีดมาให้กับเฮสยิงผิดเหลี่ยมครับ ไปเข้าขวาเลยยิงยากหน่อย
ปรับปรุงในเกมต่อไป
เกมบุกของอุดรริมเส้นจากริมชางยุนม้วนเข้าซ้ายหลบมาสองแล้วตรงนี้เข้าเขตโทษลองยิงเองหน่อยโอ้โหถากเสาไปนิดเดียวเหมือนกัน
เป็นโอกาสที่
ที่ให้ริมชางยุนได้กระชากแล้วครับทางซ้ายประคองมาแล้วธีรเทพในกรอบมีสกาปาราสจ่ายให้ธีรเทพลองปั่นด้วยขวาไม่ผ่านปรินกุลชรสุดท้ายสกาปาราสตามมาซ้ำครับประตูตีตื้นมาแล้วจากทางด้านของสกาปาราส
แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เมืองกาญจน์ครับเสียประตูจนได้ครับ ในช่วงท้ายเกมเหลืออยู่แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแล้วครับ
เริ่มจากริมชางยุนอีกแล้วและสุดท้ายจบที่คนนี้
ลูกนี้ริมชางยุนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จ่ายออกทางด้านซ้ายครับให้ ธีรเทพเนี่ยลองยิงครับทางด้านของปรินเนี่ยปัดมาแล้วครับแต่ว่ามันก็ไม่พ้นทางด้านของสปาราคาสครับที่อยู่ตรงนั้น ชาร์จเข้าไปง่ายๆเลยครับ
จากผู้ตัดสินครับและเท้าซ้ายของโจนาธานเฮสปั่นโค้งๆอุ้ยเกือบเหมือนกันข้ามคานไปนิดเดียวแบบนี้ไม่ล้ำนะครับสามต่อสามเฮสกันตพลและอาซัมเซาแต่งเข้าซ้ายเฮสจะลองส่องไหมหลอกขวาได้สวยเข้าเขตโทษงัดข้ามศีรษะจิรายุทธแต่บอลมันกระโดดพื้นโอ้โหแล้วเข้าทางอาซัมเซายังยิงไม่ได้ครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้เกือบไปเหมือนกันไปเหมือนกันอองกองมัน สุดท้ายได้เปิด สุดก็เข้ามือปารินกุลชรอยู่ดีและจบเกม เก้าสิบ นาทีเป็นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดหกและทางอุดรธานี เอฟ ซี หนึ่งครับ